เอาละค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน หวังว่าคงจะจำครูอ้อมกันได้เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะครูอ้อมมี คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำวัสดุผสมมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าวัสดุผสมนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้จะยกตัวอย่างนะ วันนี้นะคะจะยกตัวอย่างเมนูหนึ่งเมนูนะคะ ตัวอย่างหนึ่งอย่างมาให้นักเรียนดูว่ามันเป็นวัตถุผสมหรือไม่หรืออย่างไรนะคะ นี่นั่นเองนะ อันนี้นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่ามันคืออะไรนะ มีรสชาติด้วยนะ อร่อยมาก มีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยว นักเรียนลองเดาดูสิคะว่ามันคืออะไร นักเรียนสามารถตอบได้ไหม ลองเดาดูนะคะว่าคืออะไร เดาได้ไหมเอ่ย ถ้าเดาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำผึ้งมะนาวนั่นเอง เป็นวัสดุผสม เป็นเมนูที่ครูอ้อมจะมาสาธิตให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้ำผึ้งมะนาวนั้นมีส่วนผสมอะไรบ้าง และมีลักษณะเป็นยังไงนักเรียนสังเกตนะคะ น้ำผึ้งมะนาวนั้นจะมีสีอะไรยังไงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ น้ำผึ้งมะนาวมีสีมีรสชาติ เป็นลักษณะน้ำแข็งหรือว่ามันจะมีลักษณะแข็งหรือว่าเป็นของเหลวยังไงนะคะ ให้นักเรียนเอาไปบันทึกผลให้ครูอ้อมด้วยนะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปบันทึกผลให้ครูอ้อมด้วยนะคะ ในหน้า 83 นะคะ ในหน้า 83 นะ ให้นักเรียนไปบันทึกผลให้ครูอ้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำทำยังไงค่ะ แล้วไปดูอุปกรณ์กันด้วยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งก็คือลดคอเลสเตอรอลนะคะ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดแก๊สในกระเพาะอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ เป็นระบบขับถ่ายที่ดีช่วยในการเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะ บรรเทาอาการเจ็บคอทำให้ผิวใสนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของมะนาวกันค่ะ ประโยชน์ของมะนาวนั่นก็คือมะนาวนะคะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ประโยชน์จะเยอะมากนะคะ ประโยชน์ก็คือแก้ปัญหาเลือดออกตามไรฟันนะคะ แก้อาการเหงือกบวม ช่วยบำรุงสายตาให้มีความสดใสขึ้นนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับอาหารและเครื่องดื่มได้อย่างอร่อยอร่อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยต้านโรคหวัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเรานะคะนำน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวมาผสมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ก็คือกระตุ้นระบบย่อยอาหารนะคะ ควบคุมน้ำหนัก แก้โรคท้องผูกนะคะ ป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ แล้วก็ปลุกความสดชื่นสดใสให้กับร่างกายนะคะ บรรเทาอาการหวัดนะคะ กำจัดเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะ แล้วก็ชุ่มคอแก้กระหายน้ำได้อีกด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำน้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ ว่าน้ำผึ้งมะนาวนั้นเราจะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ น้ำมะนาวแสนอร่อย น้ำผึ้งมะนาวแสนอร่อยนั้นมีวิธีการและมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการทำน้ำผึ้งมะนาวนั้นจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ มีเกลือนะคะ เกลือนี้สำหรับใส่ไว้สำหรับตัดความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นนั่นเองนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ มาผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองทำกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ จัดหาอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะ อุปกรณ์นี้จะมีอยู่ภายในบ้านของนักเรียนอยู่แล้วล่ะ อย่างเช่นมะนาวนะคะ มะนาวนี่ก็จะหาได้จากที่บ้านของนักเรียนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะนิยมนำมาไว้ในตู้เย็นนั่นเองนะคะ มะนาวก็จะฝานเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบมากก็ใส่ได้มากนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่สัก 2-3 ลูกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่สัก1ลูก แต่ของครูอ้อมเนี่ยลูกใหญ่นะ ของครูอ้อมลูกใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นครูอ้อมขออนุญาตใส่ไป1ลูกนะ เพราะครูอ้อมชอบลักษณะประมาณนี้นะ อ่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้เราเทนะคะ เทน้ำผึ้งลงไปนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะ อ่ะ เราก็จะเทน้ำผึ้งลงไปนะคะ สักประมาณ อ่ะ ถ้าชอบหวานก็สักมากหน่อยนะคะ สักประมาณ2ช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะของเรานั่นแหละ เทลงไป นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้นักเรียนสามารถใส่ได้มากกว่านี้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วปิดฝานะคะ ต้องปิดฝาแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนิดนึงนะคะ น้ำผึ้งเพราะว่าไม่งั้นแล้วถ้าเราเอาวางไว้เฉยๆนะคะ นักเรียนมันจะทำให้ มดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนสักนิดนึงนะคะเติมน้ำอุ่นนะ น้ำอุ่นลงไปสักนิดนึงเพื่อละลายน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็คนนะคะ น้ำนี่ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ นักเรียนถ้าเกิดเป็นน้ำเย็นธรรมดาเนี่ยอาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะน้ำผึ้งลงไปนะคะ คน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 ให้เข้ากับน้ำนะคะ คนให้มันละลายนะคะ คนให้น้ำผึ้งละลายแล้วก็เข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยนะ บีบมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไป อันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ มันเป็นวัสดุผสมอย่างหนึ่งนะคะ ที่หาง่ายในครัวเรือน ที่หาได้ง่ายนะ นักเรียนสามารถหาได้ง่ายภายในบ้านของนักเรียนนะคะ ที่จะหายากหน่อยก็คือน้ำผึ้งนั่นเองต้องไปซื้อจากข้างนอกนะคะแล้วก็บีบมะนาวเข้าไป ใครชอบเปรี้ยวมากใส่มาก ใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่ลงไปนิดเดียวนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่น้อยเดียวนะคะ ใส่ลงไปนะคะเมื่อเราพอแล้ว เราก็ทำการคนให้มันละลายเหมือนกันนะคะคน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 นะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ นักเรียนจะต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อดับความเปรี้ยวนั่นเอง เพื่อตัดความเปรี้ยวนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ ใครที่อยากได้สีที่มันเข้มกว่านี้ก็ให้ใส่น้ำผึ้งเยอะกว่านี้นะคะ หรือใครที่อยากจะรับประทานแบบว่า หวานกว่านี้นักเรียนสามารถใส่น้ำผึ้งเพิ่มได้นะคะ ใส่น้ำผึ้งเพิ่มได้นะลูกนะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็นำน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ น้ำแข็งใส่แก้วในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนอยากให้มันมีสีที่เข้มๆนะคะ นักเรียนหรือเพิ่มหวานนะให้นักเรียนเทน้ำผึ้งลงไปก่อนนะเทน้ำผึ้งลงไปสักประมาณ1ช้อนแล้วกันนะคะเพื่อสีสันของเราที่สวยงามนะ เราก็จะเทลงไป หยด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 เราก็จะเทมันลงไปนะคะนี่นะ เทลงไปนะให้มันมีสีสันที่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนำมาคนแต่นี้จะได้รสชาติอร่อยหวานๆนิดนึงนะคะแล้วเราก็เทส่วนที่เราผสมลงไปน้ำมะนาวที่เราผสมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเทลงไปในแก้วได้เลยนะคะ เทลงไปในแก้วได้เลยนะคะ เราจะเทลงไปในแก้วแล้วก็คนนิดนึงคนนิดนึงนะคะเพื่อให้มันผสมกันนิดนึงนะคะอันนี้เราก็จะได้น้ำมะนาว เห็นไหมคะได้น้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวที่เราต้องการแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะง่ายๆอันนี้เป็นวัสดุผสมนะคะนั่นก็คือผสมมะนาวน้ำผึ้งเกลือแล้วก็น้ำอุ่นนะคะ เอาละค่ะนักเรียนตอนนี้ก็จบคลิปวิดีโอแล้วนะคะหวังว่าน้ำผึ้งมะนาวแก้วนี้นะคะหวังว่านักเรียนคงจะเอาลองไปทำกันที่บ้านดูนะคะลองให้คุณพ่อคุณแม่ชิมดูนะคะทำแล้วลองให้คุณพ่อคุณแม่ชิมดูนะคะว่าจะอร่อยสักแค่ไหนหรือว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ครูอ้อมพูดไหมว่ามันจะมีลักษณะเปรี้ยวๆหวานๆนะนักเรียนลองเอาไปทำดูที่บ้านนะคะนักเรียนลองเอาไปทำดูนะคะรับรองว่าอร่อยมากนะอร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆนะ มันจะมีลักษณะเปรี้ยวๆรสชาติของความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานนะคะ อันนี้สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะนักเรียนลองเอาไปทำดูนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะบันทึกผลการทดลองให้ครูอ้อมด้วยนะคะบันทึกผลในหน้า 83 ให้ครูอ้อมด้วยนะคะว่าน้ำมะนาวเนี่ยมะนาวน้ำผึ้งเนี่ย มีส่วนผสมของอะไรบ้างแล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างไรลักษณะการสมบัติของวัสดุนั้นมีลักษณะแบบไหนนะคะอย่าลืมนะบันทึกผลการทดลองให้ด้วยนะคะ
สรุปแล้วก็คือนะคะวัสดุบางอย่างสามารถนำมาผสมกันซึ่งทำให้เกิดสมบัติที่เหมาะสมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะขนมชั้นนี้นะคะจะต้องมีแป้งมันสำปะหลังนะคะหรือว่าแป้งข้าวเจ้าผสมอยู่นะคะขนมชั้นเป็นของหวานเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีน้ำตาลผสมด้วยนะคะแล้วก็มีกะทินะคะแล้วก็มีใบเตยนักเรียนสังเกตดีๆนะคะมันจะเป็นชั้นๆขึ้นมาแล้วก็มีสีเขียวนี้ได้จากใบเตยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะจะเป็นคอนกรีตนี้นะคะจะผสมปูนหินทรายแล้วก็น้ำนะคะจะต้องใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะเพราะว่าเราจะต้องเหยียบมันหรือว่ารถจะต้องขับผ่านมันตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นแล้ว วัสดุที่นำมาใช้จะต้องมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานค่ะ และตัวอย่างอันสุดท้ายนะคะที่ครูอ้อมจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะนั่นก็คือกระปุกออมสินอันนี้จะเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะจะผสมกับปูนปลาสเตอร์นะคะเยื่อกระดาษแล้วก็กาวแล้วนำมาปั้นขึ้นรูปนะคะเป็นรูปร่างต่างๆเพื่อทำเป็นตุ๊กตาออมสินนั่นเองค่ะ การผสมวัสดุนั้นนะคะเพื่อที่จะให้เรานั้นได้วัสดุหรือว่าได้วัตถุชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือความต้องการในการใช้งานของเรานั่นเองอย่างเช่นมีความแข็งแรงมีรสชาติหวานหรือว่ามีลักษณะที่สวยงามนั่นเองนะคะค่ะจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาระงานของเรากันนะคะ
ภาระงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาระงานของวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ภาระงานของเราก็คือ ให้นักเรียนนะคะดูสื่อออนไลน์นะเรื่องสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 83 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของแบบฝึกหัดหน้า 83 ก่อนเนาะหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพแล้วระบุวัสดุที่นำมาผสมรวมกันและสมบัติที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะดูภาพนะคะแล้วก็นำมาเขียนนะคะนำมาเขียนตรงที่บอกว่าวัสดุที่นำมาใช้ผสมกันมีอะไรบ้างแล้วก็สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำมาผสมกันนั้นมีอะไรบ้างนะคะอันนี้มันจะมีอยู่5ข้อนะคะเดี๋ยวครูอ้อมจะยกตัวอย่างให้นักเรียนข้อที่1ก็คือบะหมี่นะบะหมี่นะคะนักเรียนเคยทานเนาะบะหมี่นะคะบะหมี่เหลืองนะบะหมี่เหลืองอันนี้นะคะจะทำมาจากแป้งนะคะอันนี้ของคาวนะคะของคาวเพราะฉะนั้นแล้วจะผสมเกลือนะคะบะหมี่นะอันนี้เป็นบะหมี่ไข่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะมีไข่ไก่มีแป้งแล้วก็มีเกลือนะคะ ส่วนสมบัตินะสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะสมบัติอันดับแรกเลยให้นักเรียนดูที่สีก่อนเลยนะให้นักเรียนดูที่สีนะคะบะหมี่นะคะจะมีสีเหลืองนะคะพอเราชิมเข้าไปเรากัดเข้าไปเรากินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกนิ่มๆนะคะนิ่มๆเหนียวๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปก็คือขนมชั้นนั่นเองนะคะขนมชั้นนะคะอันนี้ของหวานนะขนมชั้นเป็นของหวานนะของหวานเพราะฉะนั้นแล้วต้องผสมด้วยน้ำตาลแน่นอนละของหวานจะต้องผสมด้วยน้ำตาลแน่นอนนะอันนี้นะคะเป็น จะมีกะทิผสมอยู่ด้วยนะคะมีแป้งมีกะทิมีน้ำตาลนะคะมีเกลือนิดนึงผสมเกลือเข้าไปนิดนึงเพื่อตัดความหวานนะคะให้หวานอร่อยนะ นักเรียนอย่าลืมสังเกตสีนะ สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันก็คือสังเกตสีอันดับแรกเลยนะคะขนมชั้นอันนี้นะคะสังเกตดีๆมีสีเขียวนะสีเขียวพอเราแตะเข้าไปมันจะนุ่มๆนะสีเขียวนุ่มๆเหนียวๆนุ่มๆนั่นเองนะคะ
เคยคิดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่3นะข้อที่3นี้โต๊ะหินอ่อนนะโต๊ะหินนะโต๊ะหินม้านั่งหินพวกนี้นะคะพูดง่ายๆก็คือจะต้องมีหินแหละ เขาบอกไว้แล้วนี่ว่ามันมีหินนะโต๊ะหินก็ต้องมีหินเป็นส่วนประกอบนะคะมีหินมีปูนมีทรายเป็นส่วนประกอบนะคะแล้วก็ผสมด้วยน้ำนะคะเพื่อให้ส่วนผสมพวกนี้ ผสมกันนะต้องผสมด้วยน้ำนะ เวลาเรานั่งลงไปนะเรานั่งลงไปสมบัติของมันก็คือมีความแข็งนะคะแล้วก็เรียบนั่นเองนะคะ
สำหรับข้อที่ 4 แล้วก็ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยดูการทดลองหรือนักเรียนจะนำไปทำตามก็ได้นะคะ จากการทดลองที่ครูอ้อมทดลองให้ดูในขั้นต้นของวิดีโอนะคะ นักเรียนสามารถนำไปทำได้นะคะ แล้วก็บันทึกผลการทดลองให้ครูอ้อมด้วยนะคะ บันทึกผลให้ครูอ้อมด้วยนะคะ ในข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะคะสำหรับข้อ 5 ใครที่ทำไม่ได้นะคะ ให้ไปดูในหน้า 82 ได้นะคะ ในหน้า 82 ก็มีนะคะ แต่แค่เปลี่ยนสีของวัสดุแค่นั้นเองนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ
อย่าลืมนะบันทึกผลการทดลองให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันเปิดเรียนนะคะบ๊ายบายค่ะ